ดร.พิญโยนิโรจน์ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬายูนิฟายด์สเปเชียลโอลิมปิกไทย เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาของจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับกีฬายูนิฟายด์สเปเชียลโอลิมปิกไทย ทางจังหวัดนครสวรรค์ได้ส่งเสริมคุณภาพชีวิต และพัฒนาการทักษะความสามารถของบุคคลที่พิการทางสติปัญญา โดยมีโรงเรียนที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมคัดเลือกสี่โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนนครสวรรค์ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์ และโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล และมีกีฬาที่จัดการแข่งขันทั้งหมด สาม ประเภท คือบอชชี่ เทเบิลเทนนิส และฟุตบอล โดยมีคณะครูนักกีฬาแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีเปิด โดยหลังจากพิธีเปิดแล้ว ดร.พิญโยนิโรจน์ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ได้เดินร่วมชมกีฬาการแข่งขันกีฬาบอชชี่และเทเบิลเทนนิส ซึ่งระหว่างการแข่งขันก็ได้มีเด็กพิเศษ จากโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล ได้มาเต้นเชียร์อยู่ขอบสนามเพื่อให้กำลังใจเพื่อนๆนักกีฬา สำหรับ Special Olympic เป็นโครงการพัฒนาสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางสติปัญญา โดยใช้กีฬาเป็นสื่อด้วยกิจกรรมหลากหลาย ทั้งทางด้านกีฬา การส่งเสริมสุขภาพ การพัฒนาปฐมวัย และการเตรียมความพร้อมสู่การประกอบอาชีพ ซึ่งนอกจากการเปิดโอกาสให้นักกีฬาผู้พิการได้มีกิจกรรมกีฬาร่วมกัน Special Olympic ก็ยังเปิดเวทีให้ผู้ที่ไม่พิการได้เล่นกีฬาร่วมกับนักกีฬาพิเศษในโครงการกีฬาและผู้นำยูนิฟายอีกด้วย